สวัสดีครับ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วมาทานข้าวด้วยกันครับทุกคน วันนี้ผมมีเมนูอะไรมาดูกัน ว้าว แกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดป่านะครับ แกงเห็ดร้อนๆนะครับ มาครับมาครับ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดเครื่องนะครับ เห็ดเครื่อง เห็ดหลายๆอย่างนะครับ มารวมกันนะครับ มาครับมาครับมาทานด้วยกันครับ มาเติมพลังกันก่อนนะ เที่ยงแล้วก็ต้องเติมพลังนะครับ โดยการทานข้าวนะครับ ทานข้าวทานน้ำเนาะ ของหวานก็มีขนมปังนะครับ มาครับมาครับ มาทานด้วยกันครับทุกคน กินข้าวกินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกินปลากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้มื้อนี้กินข้าวกินแกงเห็ดกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเด้อ มามีหยังกันนำมาแบ่งปันกัน สามัคคีคือพลังนะครับ ช่วยๆกันนะครับ สู้ไปด้วยกันครับทุกคน สวัสดีครับ